بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เนียมัตกับเราให้ริสกีกับเรา ให้ชีวิตกับเรานะครับในวันที่มันผ่านมาแล้วก็ในวันนี้นะครับพระองค์ก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังให้ เนียมัตให้ริสกีกับเราเรานอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็พาตัวมาสู่มัสยิดนะครับมาทำหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอให้เราได้ตั้งใจให้มั่นนะครับว่าชีวิตเรานะครับจะต้อง <coughs> วันหนึ่งจะต้องกลับไปพบกับพระองค์นะครับไม่ ช้าก็เร็วนะครับเราก็จะต้องเตรียมตัวให้พร้อมในทุกๆเวลาทุกๆวินาทีนะครับเพราะว่าเมื่อเวลานั้นมาถึงแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ เลื่อนหรือก็ ผัดผ่อนได้นะครับเราจะต้องไปทันทีครับนั่นเป็นสิ่งที่เราแต่ละคนนั้นได้รับรู้แล้วก็ได้เตรียมตัวไว้แล้วนั่นเองนะครับพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือนบอกเราในอัลกุรอานนะครับ เวลาเราจะ สัญญาอะไรกับใครหรือจะรับปากว่าจะทำอะไรให้กับใครเนี่ย นะอย่าลืม คิดนะครับว่า เรื่องอนาคตเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนแม้จะเป็นวันพรุ่งนี้ก็ตาม นะครับบางทีวันนี้เนี่ยนะเรามีชีวิตอยู่เราไม่รู้นะครับเราละหมาดซุบฮีแล้วเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ละหมาด ซุฮรีไหม จะมีโอกาสได้ละหมาด อัสรีไหมจะมีโอกาสได้ละหมาดมักริบไหมหรืออิชาไหมนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะ ตกปากรับคำหรือทำอะไรกับใครเนี่ย ต้องระลึกถึงอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาในอัลกุรอานนะครับอัลลอฮ์บอกไว้นะครับในซูเราะห์อัลกาฟีนะครับอายะห์ที่23อัลลอฮ์บอกว่า วะลาตะกูลันลิชัยอินอินนีฟาอิลุนซาลิกะกอดานะ อายะห์เนี้ยอัลลอฮ์บอกนะครับว่าและเจ้าอย่ากล่าวเกี่ยวกับสิ่งใดว่าแท้จริงฉันจะเป็นผู้ทำสิ่งนั้นในวันพรุ่งนี้ อัลลอฮ์สั่งเตือนเราไว้นะครับว่า อย่ากล่าวกับสิ่งใดว่าฉันจะเป็นผู้ทำสิ่งนั้นวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำให้เดี๋ยวพรุ่งนี้นัดหมายกันจะไปเจอที่นั่นที่นี่หรือมะรืนนี้หรือเดือนหน้าอินชาอัลลอฮ์นะตรงเนี้ย อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดนะเพราะในอายะห์เนี้ย อัลลอฮ์ลงมาเกี่ยวกับเรื่องที่ท่านอิบนุกะซีรนะครับบอกว่าสาเหตุของการประทานอายะห์นี้ก็คือเมื่อท่านนบีเนี่ย ถูกถามถึงเรื่องชาวถ้ำ นะท่านนบีถูกถามถึงเรื่องชาวถ้ำ ท่านก็ได้กล่าวว่าพรุ่งนี้เนี่ยฉันจะตอบพวกท่าน นะ ซึ่งตอนนั้นวะฮียังไม่ได้ลงมาเพราะอย่าลืมว่า สิ่งที่ออกจากปากท่านรอซูลน่ะ มันเป็นวะฮีไม่ได้พูดออกมาตามอารมณ์ ทุกอย่างที่ออกจากรอซูลนั้นเป็นวะฮีทั้งสิ้นนะครับอัลลอฮ์บอกว่ามายันติกวาลิลฮาวา อินฮุวะอิลลาวะฮยูยูฮานะ และมุฮัมมัดนั้นไม่ได้พูดตามอารมณ์ นะ แต่ว่า มันเป็นวะฮีที่ลงมาอย่างท่าน เป็นวะฮีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองเพราะฉะนั้น วันนั้นท่านนบีก็หลุดปากไปว่าพรุ่งนี้ฉันจะตอบพวกท่านนะ อัลลอฮ์จึงได้ล่าช้าในการ ลงวะฮีมาออกไปจากท่านเป็นเวลาถึง15วัน <coughs> นะครับ แล้วก็ได้ลงในอัลกุรอานออกมาบอกว่าเจ้าอย่ากล่าวเกี่ยวกับสิ่งใดว่าแท้จริงเนี่ย ฉันจะเป็นผู้ทำสิ่งนั้นในวันพรุ่งนี้ เพราะอย่าลืมว่าเราเป็นมนุษย์เนี่ยเราไม่สามารถจะทำอะไรได้ตามอำเภอใจของเราถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ทรงประสงค์ นะครับอันการงานอะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดนะครับบางทีว่าเราคิดระวางแผนไว้ดีเนี่ยนะครับ แต่มันอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดก็ได้นะครับต้องมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเพราะฉะนั้นให้เราได้กล่าวคำว่า อินชาอัลลอฮ์อยู่ด้วยนะครับหากพระองค์ทรงประสงค์ เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเราอาจจะมีชีวิตอยู่ไม่ถึงก็ได้ นะแม้ว่าจะเป็นในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นหรือข้ามคืนไป อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่บ่าวของเรานั้นจะต้องคิดนะแล้วก็จะต้องปฏิบัติให้มันติดตัวเป็นนิสัยเลยนะครับเวลาจะไปรับปากรับคำอะไรหรือจะไปสัญญาอะไรกับใครเนี่ยนะต้อง เราลึกถึงอัลลอฮ์ด้วยว่านะอินชาอัลลอฮ์นะหากอัลลอฮ์ทรงประสงค์นะทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่เราคิดอัลลอฮ์บอกอิลลาอายาชาอัลลอฮุ วัสกุรร็อบบะกะอิซานาซีตะ วะกุลอาซาอายะฮะดีนร็อบบีลิอักรบินฮาซารอชดานะเว้นแต่อัลลอฮ์ทรงประสงค์อิลลาอายาชาอัลลอฮุเว้นแต่อัลลอฮ์ทรงประสงค์ นะครับแล้วก็จงรำลึกถึงพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าเมื่อเจ้าลืม เมื่อเวลาเราลืมเนี่ยให้ลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ ไม่ว่าจะลืมอะไรก็แล้วแต่นะ ระลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการกล่าวตัสบีฮ์ นะซุบฮานัลลอฮ์นะ เพื่อที่จะที่เรานั้นจะขอจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะให้พระองค์นั้นได้ให้เราเนี่ยระลึกขึ้นได้ นั่นเองนะครับ <coughs> นะครับและจงกล่าวว่าบางทีพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าของฉันน่าจะทรงชี้แนะทางที่ถูกต้องที่ใกล้กว่านี้แก่ฉัน นะ ก็ เราก็หวังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าขอพระองค์ได้ประทาน ความคิดให้กับเรานะให้เราระลึกได้ในสิ่งที่เราหลงลืมไป นะ บางทีอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะประทานชี้แนะทางที่ถูกต้องที่ใกล้กว่านี้นะให้เราได้เข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นให้เราคิดออกทำอะไรต่างๆทุกอย่าง บางทีเราทำอะไรอยู่เป็นประจำไม่ต้องอะไรมากพี่น้องแค่เอาเราละหมาดในอัลกุรอานเนี่ยเราอ่านอยู่ทุกวันอายะห์ที่เราอ่านอยู่ทุกวันบางทีก็ยังลืม นะยังลืม นึกไม่ออกพอเวลาลืมแล้วมันต่อไม่ติดนึกไม่ออก อันนี้แหละเป็นสิ่งปกติธรรมดาของคนเรานะครับมันแสดงเห็นว่าสัญญาณของความร่วงโรยนี้มันมาถึงแล้ว <coughs> นะครับ การคือการหลงลืมเพราะฉะนั้น เวลาเราไปพบหรือไปทำอะไรกับใครนะหรือไปสัญญาอะไรกับใครเนี่ย เราจะต้อง ซึ่งมันเป็นเรื่องอนาคตที่เราจะทำให้เขาเกิดขึ้นเนี่ย นะเราจะต้องระลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาด้วยกับการกล่าวคำว่าอินชาอัลลอฮ์นะครับ นะถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์นะงานทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามที่เรานัดหมายกันนะที่เราให้คำมั่นกันตรงนี้เองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องจดจำไว้แล้วก็ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแม้บางครั้ง สิ่งที่เรา สิ่งที่เราเคยทำอยู่เป็นประจำนะสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราอ่านอยู่เป็นประจำเนี่ยเวลาเราลืมเนี่ยก็ให้เรานั้นระลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเพื่อที่นะขอดุอาจากพระองค์ให้พระองค์ได้ให้เราได้คิดออกนะครับเพื่อจะได้ไม่หลงลืมมันพี่น้องครับนี่แหละคือชีวิตของมุมินจะต้องผูกพันอยู่กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ นะครับจะต้องระลึกถึงพระองค์นะครับอย่าคิดนะครับว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นความสำเร็จของเราเป็นผลงานของเรา แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะให้เราได้ไปทำงานตรงนั้นนะครับที่จะประทานความสำเร็จในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เรา รับปากสิ่งที่เราสัญญาไว้นั่นเอง นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราก็จะต้องจำไว้แล้วก็นำไปปฏิบัติให้ได้นะครับก็ขอให้เราขอดุอานะครับเพราะว่าทุกๆอิริยาบถของเราทุกๆกิจกรรมของเราทุกๆงานของเรานั้นให้เราระลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มอบหมายงานต่างๆต่อพระองค์นะครับอย่าได้คิดว่าความสำเร็จของงานนั้นเป็นสิ่งที่เราสามารถจะทำได้ด้วยตัวเองแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะทำให้งานที่เราทำนั้นนะสำเร็จนะก็ด้วยความช่วยเหลือจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับأقول قولي هذا فأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.